จิตไม่ใช่นิพพาน และนิพพานไม่ใช่จิต จิตเป็นผู้รู้ มีตัวมีตน เป็นอัตตาตัวตน ที่มีเจตสิกผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน แยกกันออกไม่ได้ ไปไหนไปด้วยกัน เจตสิกอาศัยจิตเกิด ถ้าจิตเป็นน้ำ เจตสิกเป็นคลื่น เมื่อน้ำกระทบวัตถุย่อมเกิดคลื่นขึ้นทันที เช่นเดียวกับจิต เมื่อผัสสะหรือกระทบกับสิ่งใด ย่อมเกิดเจตสิกขึ้นทันที เจตสิกก็คืออาการของจิต เช่นสุขบ้างทุกข์บ้าง โกรธบ้างเกลียดบ้าง หลงบ้างพอใจไม่พอใจ เศร้าหมองผ่องใส อาการเหล่านี้เกิดขึ้นที่จิต แล้วก็จะยุบตัวลงไป สู่ผู้รู้คือจิตเช่นเดิม เหมือนกับคลื่นเกิดขึ้นจากน้ำแล้ว ก็ยุบตัวลงไปเป็นน้ำเช่นเดิม จิตที่มีเจตสิกผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน นี่แหละเขาเรียกว่าจิตเดิมแท้ หรือถีติภูตัง จำไว้ให้ดีนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จิตเดิมแท้นี่แหละเป็นพ่อแม่ของอวิชชา อวิชชาจะเกิดขึ้นมาจากจิตเดิมแท้นี้ เพราะอวิชชาเป็นผู้หลงเจตสิก คิดว่าเป็นตัวจิตเองจึงเกิดกิเลสตัณหาตามนอนขึ้นที่จิต เกิดการปรุงแต่งสร้างสังขาร เป็นอัตตาตัวตนขึ้นมา ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน เป็นภพ เพื่อที่จะนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่จิตและดับลงที่จิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากเจตสิก ทั้งสิ้น ที่อวิชชาหลงปรุงแต่งให้เกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เกิดอารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์ผ่องใสอารมณ์เศร้าหมอง อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เหล่านี้ ต้นกำเนิดของมันก็อยู่ที่จิต ถ้าเราจะดับอารมณ์เราต้องไปดับที่จิต เราไม่สามารถที่จะดับอารมณ์ต่างๆนั้นได้ เช่นเดียวกับแสงสว่าง มีสีแดงสีเขียวสีเหลือง ถ้าเราจะดับ แสงสีเหล่านั้น เราจะไปดับที่แสงสีเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ จำเป็นเราต้องไปดับที่ต้นกำเนิดของแสงสีเหล่านั้น คือดับที่หลอดไฟแสงสีที่กระจายออกมา มากมาย กว้างใหญ่ไพศาลนั้น ก็จะดับหมดไปเองดังนั้น นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายถ้าจะดับอารมณ์ทุกอารมณ์ หรืออาการทุกอาการหรือเจตสิกทุกเจตสิก ที่ทำให้จิตหลงด้วยอวิชชานั้น เราต้องไปดับที่จิตตัวเดียวเท่านั้น จำเป็นนักปฏิบัติธรรมจะต้องหาจิตของตัวเองให้เจอ เสียก่อน เมื่อดับจิตได้แล้วก็จะกลายเป็นคนไร้อารมณ์ทั้งหลาย ว่างเปล่าเบาสบายเพราะกิเลสตัณหาอวิชชาที่มีอยู่ในจิต ก็ดับไปหมดสิ้น ทั้งขบวนเลย ทุกอย่างก็ว่างเปล่านั่นแหละท่านเรียกว่านิพพาน ดังนั้นนิพพานไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่นิพพาน มันคนละส่วนกัน ขออวยพร